ยิ่งอยู่ใกล้ๆเท่าไหร่ก็ยิ่งรักเธอเก็บไปฝันถึงเธอทุกคืน ที่เธอกับฉันรักกัน นั่นคือเรื่องจริงใช่ไหม คนที่แอบรักเธอมาตั้งนาน ไม่กล้าจะคิดอะไรกันเลย แต่สุดท้ายก็ได้เธอมาดูแลทั้งตัวและทั้งหัวใจ สัญญาได้หรือเปล่า วันนี้และพรุ่งนี้ จนตลอดไป เราจะจับมือกันไว้แบบนี้จะไม่ปล่อยเลย ฉันขอสัญญา ให้เธอเป็นที่หนึ่ง เสมอ วันนี้ก็จะรักพรุ่งนี้ก็จะรักวันไหนก็จะรักรักเธอ จนตลอดกาล เธอวันยังมีมากกว่ายี่สิบสี่ชั่วโมง ดีสำหรับฉันเพราะมันไม่เคยพออยากบอกรักอยากอยู่ใกล้เธอให้นานกว่านี้ สัญญาได้หรือเปล่า วันนี้และพรุ่งนี้จนตลอดไป เราจะจับมือกันไว้แบบนี้จะไม่ปล่อยเลย ฉันขอสัญญา ให้เธอเป็นที่หนึ่ง เสมอ วันนี้ก็จะรักพรุ่งนี้ก็จะรักวันไหนก็จะรักรักเธอ Can you promise me All love me forevermore? Hold me close, I never walk out the door. I will love you more Every day has come. วันนี้ก็จะรักพรุ่งนี้ก็จะรักวันไหนก็จะรักรักเธอ จนตลอด กาล
บาสหัสณัฐ
ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณบาส
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้โหเขินไม่กล้าเข้าไปใกล้เลยอ่ะ
ทำไมครับเป็นอะไรครับเขาไม่ได้ติดแม่เหล็กครับคุณ
เขิน
เป็นอะไรครับคุณ <laughs> โอ้โหเมื่อกี้ชื่อเพลงอะไรแฟนๆ
เขินไหม
จนตลอดกาล
แต่เราจะรวยตลอดไป
นี่
ดีไหม
ดีครับ
<laughs> จากเรื่อง
โจฮันนอส Special
อ่า Forever คุณบาสทักทายแฟนๆของคุณหน่อยดีกว่าวันนี้
ครับหนึ่งสองสาม สวัสดีครับ บาสหัสณัฐครับ
ผมก็นึกว่าคุณจะอาหลีโพยอีกเมื่อกี้
อาริโพด
อ่ะได้ข่าวว่ามีแฟนๆต่างประเทศด้วยอ่ะทักทายเป็นภาษาอังกฤษสักหน่อยฮัลโหล
อ่า Hi อยู่ไหม
อ่ะ
มีไหม Hi everyone
อ่า
อ่า大家好เอ้ย
นี่大家好จะเปลี่ยน
อ่าจะเปลี่ยนนะฮะ
จะเปลี่ยนแปลว่าตรงนี้
จะเปลี่ยนครับผม จะเปลี่ยนจิตาจิตาอยู่นะ
โอเค อ่าโอเคเลยอ่ะวันนี้รู้สึกยังไงบ้าง ในวันนี้กับบรรยากาศที่แฟนๆมารุมล้อมตรงนี้เลย ตื่นเต้นไหม
อ๋อตื่นเต้นนะครับ เพราะว่าได้เจอคนน่ารักเยอะขนาดนี้
อุ้ยเขินอ่ะเขินแทนทุกคน
เขินเลยไม่พูดอะไรเลยเนี่ยให้พูดอยู่คนเดียวนะ <laughs> ไม่
น่ารัก
วันนี้แฟนๆมาเยอะ แล้วกิจกรรมอ่ะที่บอกเลยอ่ะหลายๆคนแฟนๆที่น่ารักชาวซิงโค้ดตรงเนี้ย
เออ เออ
ที่บอกเราจะมี lucky fan ที่คุณแหม่มบอกทั้งหมดกี่คนนะ
หกคนค่ะ จะได้ขึ้นมาเล่นเกมกับคุณบาสด้านบนเวทีด้วย เดี๋ยวคุณบาสจะแบบว่าได้ได้ช่วยเขาด้วยนะอ่าได้เล่นไปด้วยกัน
ได้ ซึ่งเดี๋ยวเรามาไล่กันดีกว่าว่าเราจะเล่นกันยังไงเนอะอ่ะทั้ง หก คนนี้นะครับจะบนเวทีเนี่ยจะถูกแบ่งเป็น สอง ทีมใช่ไหมคุณแหม่ม
ใช่แล้วค่ะ ทีมละ สาม คนนะคะ เพื่อเอ่อเราเราจะดูว่าสาเราแบ่งเป็นสองทีมใช่ไหมทีม A กับทีม B ปุ๊บ แล้วก็แข่งกันทีมไหนชนะ ทีมไหนแพ้เนี่ยไม่ต้องห่วงได้รางวัลทั้งทั้งสองทีมเลยนะคะ
ถูกต้องอ่ะเดี๋ยวเราจะบอกกติกาทุกคนนะครับต้องสแกน
อืม
คิว อาร์ code นะครับบนจอที่ขึ้นอยู่ตอนนี้นะครับเพื่อร่วมตอบคำถาม
อ่ะ
Kahoot นะครับแอปพลิเคชันเนอะซึ่งจะบอกว่าคำถามนี้เกี่ยวกับงานของเราเนี่ยแหละอ่า
โอเค เดี๋ยวบอกก่อน พอสแกนเข้าไปแล้วทุกคนค่ะ ให้พิมพ์เป็นชื่อจริงตัวเองภาษาอังกฤษนะ ขอภาษาอังกฤษนะ
ถูกต้อง
เอาชื่อจริงตัวเองเต็มๆ แล้วก็ต่อด้วยตัวอักษรแรกของนามสกุล
ถูกต้องอย่างเช่นนะครับ คุณหัสนัทนะครับ ก็จะตามด้วยหัสนัท
P
P นะครับผมผมคณิตก็จะตามด้วย
อ่า
V คุณทัศมาตัว D
P
ใช่ชื่อเต็มนะ
นะคะ
ภาษาอังกฤษตัว
English ก่อน
yes first yes
Okay, everyone, let's play the Kahoot together. For the top six score, you will get a chance to play the game with Bart on the stage นะคะ It's very easy. Just scan this Q R code and put uh, to fill in your name นะคะ The first uh, full first name in English with only first letter of your surname ค่ะ For example, Bart หัสนัทใช่ไหมคะหัสนัทหัสนัท
Yes.
P right?
Yeah, and then
Understand it?
yes. First name K A N I T, and then the first alphabet of my surname is V.
Okay. อ่า
Just the only one alphabet.
明白吗
That's all.
อ่า
<laughs> And waiting for our Kahoot game together. เอาละครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเรามาพูดถึง ถ้าเสร็จแล้วน่าจะสักพักหนึ่งนะ ให้เวลาสักหนึ่งนาทีในการล็อกอินเข้าไปนะ เสร็จปุ๊บ
ตอนนี้ เออสิบสอง สองร้อยสิบห้าท่านแล้ว
โอ้ เร็วมากเลย
เพียบเลย เอามา เอาใครยังไม่เสร็จบ้าง ชูมือหน่อย
ใครไม่เสร็จยกมือขึ้นก่อน ยังมีอยู่
เดี๋ยวรอ เดี๋ยวรอ
We waiting for your friends as well. Put your first name.
เอา มีใครไม่รู้จัก Kahoot ไหม รู้จักหมดเนาะ เกมเนี้ย
มีบ้างมีบ้าง มีบ้างรู้จัก
มันจะเป็นคำถามนะคำถามเกี่ยวกับเมืองรอง เพราะเราเป็นเทศกาลเมืองต้องรองเนาะฉะนั้นเนี่ยเรามีเมืองรองทั้งหมดเนี่ยห้าสิบห้า เมืองเลย ห้าสิบห้า จังหวัดนี้ เราจะให้ทุกคน บอกคำขวัญของแต่ละเมืองให้ได้
ใช่ อย่างเช่นคุณ อย่างเช่นคุณแหม่มเริ่ม ง่าย
ล้อเล่น คุณก็เชื่อดิฉันเนาะไม่มีไม่มีไม่มีคำขวัญ พิธีกรเนี่ยไม่รู้คำขวัญเลยค่ะ อ่ะเรามี สิบ ข้อ เดี๋ยวถามง่ายๆนะคะ กติกาก็คือ Kahoot เหมือนเดิมเลย ถูกต้องด้วยเร็วด้วย แล้วก็มันจะมีคะแนนโบนัสสำหรับใครที่ตอบถูกต่อเนื่องอ่ะ มันจะได้คะแนนเพิ่มไปอีก แล้วมันจะสะสมคะแนนไปเรื่อยๆเนาะพอครบ สิบ ข้อปุ๊บเนี่ยมันจะขึ้นเลยว่า ใครที่ฮัลโหลส่งจูบให้แมมเหรอ อ๋ออ๋อขอโทษค่ะส่งจูบให้บาสตายละ
ๆ เขินแทน
ขนแห้ง
So the regular Kahoot game, if you <laughs> if you answer the question correctly, you get the score as well. If you answer the question correctly in the row, the score will become cumulative and then your score is going to be higher. You have to answer correctly, correctly and fastly.
อ่า อ่าโอเค
Okay, only top six winner, top six lucky winner will be on the stage with us to play our activities together on this stage.
ตอนนี้
Okay.
สองร้อยสี่สิบสาม ยังค่ะยัง เดี๋ยวรอก่อน
Okay.
Okay, please stay tuned. We're waiting for every one of you to join us. So please scan the Q R code นะคะ and fill in your name. The first uh, first name will be full first name and only first letter of surname นะคะ
แล้วก็ที่ผมบอกเลย
โอเค
top หกเท่านั้นนะ หก คนแรกที่ได้สกอร์มากที่สุดเลย
ค่ะ
คุณจะได้มาร่วมทำกิจกรรมบนนี้แบบเมามันส์เลยคุณแหม่มมีประมาณกี่เกมนะคุณแหม่มได้ข่าวเยอะเลย
สามเกมไม่ยากด้วยสนุก
ว้าวแต่อุบ ใช่ แต่ว่าทุกเกมเนี่ยคุณบาสมีส่วนร่วมแน่นอนอ่าโอเค ตอนนี้มีใครไม่เสร็จยกมือขึ้นสิ น่าจะเสร็จทุกคนแล้วคุณ เอาละตอนนี้ก่อนที่เราจะเริ่มเล่น Kahoot เกมคุณบาสครับ ผมนิมนต์ให้คุณนะครับผม ให้โอวาทชาว Six Code หน่อยครับผม
ครับ ก็จริงๆแล้วทุกคนเป็นคนเก่งครับ แล้วก็
อ่า
เก่งสำหรับผมเสมอครับ
โอ้
ก็คิดว่าเกมอะไรพวกนี้เอาอะไรเขาไม่อยู่แล้ว
คุณให้คุณให้โอวาทเขาอย่ามองผมสิ
อ๋อครับครับ
คุณให้โอวาทเขาก่อน
ก็ขอให้ทุกคนเก่งแบบนี้เสมอไปนะครับผม
โอ้เอาละ
โอ้ดิฉันชอบโอวาทนี้
ใช่ไหม
อืม
เก่งจริงเก่งจริง
เออ
โอวาทนี้ขลังมาก
อันนี้ไม่เหมือนลักษณะอยู่แฟนมีตอยู่ในวัดให้โอวาทอ่า
โอวาทครับผม
โอเค ตอนนี้เชื่อว่าแฟนๆชาวซิสโกทุกคนพร้อมแล้ว ด้านบนเวทีก็พร้อมแล้ว เราไปส่ง Kahoot กันมะ
Okay, if you guys ready, I will count down right now for the Kahoot game. Are you guys ready? No เหรอ
Yeah.
Oh yes, okay. Three,
Two,
two, one, start.
one, let's go.
ขออภัยครับขออภัยครับ ควิสเทศกาลเมืองต้องรองถ้าพร้อมแล้วข้อแรก
มา จ้ะ
จังหวัดต่อไปนี้ ข้อไหนไม่ใช่เมืองรอง หนึ่งระยองสองน่านสามนครศรีธรรมราชสี่นครสวรรค์
มีสิบวินะจ๊ะสี่วิสาม สองหนึ่งหมดเวลา
คำตอบคือ ระยองอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวที่กรีดกันอ่ะตอบถูกใช่ไหม ฮะ ถูก
ไม่น่า
ดูทรงแล้วไม่น่า
ไม่น่า
คือถ้าระนองเนี่ยเป็นเมืองรองแต่ถ้าระยองเนี่ยไม่ใช่
เอา
ถูกป่ะฮะ
ใช่ไหมถูกไหมหนูเข้าใจถูกใช่ไหม
ระยองอ่ะถือว่าไม่ใช่เมืองรอง
อ่าแต่ถ้าระนอง
ถือว่าใช่
นอนหนูใช่อ่า
แต่ถ้าลองกอง
โดนหลอกกันหน่อย ฮะ
ถ้าลองกอง
ก็อร่อยไง
อร่อย
อ่าโอเค
เออ
รู้เรื่องถือว่าได้เริ่มไปได้แล้วคุณทัศมา
โอเค
เริ่มได้แล้วอ่ะใครตอบถูกบ้างเนี่ยยกมือให้ดูหน่อย
คุณจิรพัฒน์ Where are you อยู่ไหนจ๊ะอุ้ย
คุณ คุณจิรพัฒน์ อ่าตอนนี้คุณคือโนหนึ่งแต่เดี๋ยวดู
Number one
สภาพคล่องในข้อต่อไป ว่า เงินจะเฟ้อลงไหม
อ่าคุณเมธาวลัยแล้วก็คุณสุธาสุธาทิพย์ใช่ไหมคะอยู่ไหนกันบ้างเอ่ย
อ่า
อ่ามาเดี๋ยวลุ้นกันต่อนะเอาไปกันต่อเลยอ่าเดี๋ยวขออนุญาต
ไปกันต่อ
เมืองรองที่มีเอกลักษณ์เรื่องหมูยอคือจังหวัดใดหมูยอ
อุ้ย อุ้ย
เริ่มบุรีรัมย์ร้อยเอ็ดสกลนครอุบลราชธานี
Five, four, three, two, one, time's up.
อุบลราชธานี
ไม่ยากนะข้อนี้
ไปกันต่อเลยไม่เสียเวลาข้อที่สาม let's go อุ้ย
โอ้โห
เห็นแวบๆเห็นแวบๆใครคะแนนขึ้นนำของฝากขึ้นชื่อเมืองสระแก้วคือ ส้มโอแคนตาลูปกะละแมทุเรียนกวน
Five, four, three, two, one.
ช้างเสือ
ไม่
แคนตาลูป ไม่ไม่ไม่
บ้านรู้ไหม นี่ก็ไม่รู้
ขอถามหน่อย
จ๋า
สามข้อนี้ใครผิดหมดยกมือสิ
ได้หมูยอบ้างไงนะ คุณวรนุชอยู่ไหนคะ โอ้โห สู้ๆนะ
มีคนมีคนถูกหมดไหม
มีมีครับพวก top score นี่แปลว่าถูกหมด
เฮ้ย
แสดงว่า search Google ไว
มีเวลาเหรอ
ข้อที่สี่พร้อมแล้ว let's go จังหวัดใดในภาคอีสานไม่ใช่เมืองรอง ขอนแก่นชัยภูมิร้อยเอ็ดบึงกาฬ
ใช่ใช่ใช่ที่ตะโกนตะกี้แหละ
อันนี้น่า อันนี้น่าจะตอบได้นะ
ถูกถูกถูก Time's up.
ขอนแก่น
ใครตอบถูก
อ๋อ
เมื่อกี้เห็นตะโกนมาเลยช่วยใบ้
เออแล้วเสียงดัง
<laughs> คุณวรนุชยังคงเป็นแชมป์อยู่นะคะ
ไม่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยจริง
คุณจักจักรีเหรอคะ
เอาจริงมากเรื่องนี้
อ๋อคำว่ารอง
คุณสิริรัตน์ใช่ไหมคะ
ไม่ให้ใครแซงบาส
เอาจริงมาก
จริงนะวรนุชขอดูหน้าคุณวรนุชหน่อย
อยู่นั่น
คุณวรนุชได้มาแน่ๆถ้า
นี่
มาแล้ว
คุณไม่ตอบผิดขึ้นมาคุณได้ขึ้นแน่ๆไปกันต่อที่ข้อต่อไป let's go
สามจากสี่
เขาช่องลมเป็นสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดใดในเมืองรอง จันทบุรีนครนายกกาญจนบุรีสระบุรี
นั่นสิ จังหวัดอะไร Three two one
Time's up นคร
ใครตอบถูก อุ้ยเก่งมาก
โอ้
อุ้ย
เฮ้ยคุณวรนุชนี่เกินต้านนะ
เสียง
เก่งมาก
เกินต้านขนาดนี้ <laughs> ไปกันต่อ question number six จังหวัดเมืองรองใดโดดเด่นเรื่องผ้าย้อมคราม
ครามเหรอ
เชียงใหม่สกลนครร้อยเอ็ดบุรีรัมย์ Dry Thai Cloth
ทำไมพี่รู้
Which province Time's up สกลนคร
เก่งจัง
มาดูเฉลยกัน คุณว่าอุ้ยไปแล้ว
ไปแล้ว
คุณทิพย์
ไปไหนแล้ว
คุณทิพย์อยู่ไหนคะคุณทิพย์
เสียแชมป์เสียแชมป์
เสียแชมป์
เดี๋ยวพี่ขึ้นมาร้อยละ
คุณทิพย์อยู่ไหนเอ่ย
คุณทิพย์
หายไปแล้ว
คุณวรนุชเสียแชมป์แล้ว
ไป let's go to number six ไปต่อครับข้อที่หกเลย เมืองรองคืออะไร อืมจังหวัดที่ไม่ใช่หัวเมืองหลักแต่ยังมีศักยภาพนักท่องเที่ยวเป็นเมืองรองของแต่ละจังหวัดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวขนาดเล็กของจังหวัดเมืองที่ไม่ได้ถูกจัดอันดับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแนะนำ
หนึ่ง
หนึ่งปะ
หมดเวลา
อ่า
จังหวัดที่ไม่ใช่หัวเมืองหลักแต่มีศักยภาพการ
ไม่ใช่หรอกข้อนี้ตอบผิดเพราะอะไรรู้ป่ะ
ว่า
อ่านไม่จบ บางคนอ่านข้อแรกเออติ๊กเอเลย
เอ้ย
เฮ้ย
คุณทิพย์มาแล้ว
ไม่คุณวรนุชมาแล้ว
เฮ้ยร้อยแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
จะกลับมาเอาแชมป์
มาแล้วว่ะ
เราจะกลับมาเอาแชมป์แล้ว
แสดงว่าเมื่อกี้ตอบถูกแต่ช้าใช่ไหม
พี่ต้องเน้นตอบเร็ว
ผิดอ๋อผิดโอเคอุตส่าห์ชงให้ดีเลยผิดค่ะผิดค่ะ
จริงๆไม่ได้ผิดนะนิ้วเบียดเฉย
อ๋
สไลด์ลื่น
ๆเลยไปข้อหนึ่ง
อย
Question number seven ข้อที่เจ็ด let's go จังหวัดไหนต่อไปนี้ถือว่าเป็นเมืองรอง
เป็น
ตากกรุงเทพมหานครนนทบุรีภูเก็ตเมืองรองนะ
ตากปะ
เมืองรองนะ
แอบได้ยินเมื่อกี้ถูกถูกที่ที่ถูก
นนท์เหรอนนท์นนท์นนท์
คนแน่นอน
เออนั่นแหละนะถูกถูก
ไม่ได้เฮ้ย
เอ
อ๋
อ่ะแล้วนนท์อ่ะ
อ
อ
นะคะ
ตากนะครับ
ตากเป็นเมืองรองค่ะอ่ะมาดู
กรุงเทพมหานครใครเขาตอบเมืองรอง ผมถามพวกคุณ
ใครตอบ Bangkok Raise up your hand
เออดิฉันชอบคุณนะคุณบาส
ใครเขากดเนี่ย
เริ่มแล้วนะเราเริ่ม get used to
เออ
ครับ
Without further ado question number seven ข้อที่เจ็ดครับมา
ฮึบ
ปลาทูแม่กลองคำว่าแม่กลองคือชื่อของอะไรชื่อจังหวัดชื่อแม่น้ำชื่อคนขายชื่อของพันปลาใครตอบข้อสามลงมาตีจริงๆนะ
แม่จะชื่อกองไง
เก่งมาก
อ่าแม่น้
เนี่ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวใครตอบชื่อคนขายสองคน
ยอมรับมา
ยกมือ ยกมือสิ จนไม้หน้าสามไล่ตีนะ
มอบด่วน
ำ มอบตัว
โอ้โห
เอ็นดูอ่ะคุณทิพย์ยังคงอยู่นะคะอ่
อ่า
และข้อต่อไปคือข้อสุดท้ายแล้ว
า อุ้ย
เอาเลยนะตั้งจิตให้มั่น
เฮ้ย
อธิษฐานเลย question the final question is show right now ข้อที่สิบ let's go
อุ้ย
ซากุระเมืองไทยเป็นสถานที่ขึ้นชื่อของเมืองรองในจังหวัดใด
เชียงใหม่อะ
ตาก แพร่ เชียงราย
เชียงรายพี่
น่าน
เฮ้ยเชียงรายไปเอาจังหวัดดูไปเอาจังหวัดดูไป
และ
น่านว่ะมันต้องเชียงใหม่ก็มีอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรเกิดการถกเถียงอะไรขึ้น
การตอบ มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตอบผิด
ไม่มัน
อ่ะ ตอนเนี้ย
มันมีทุกจังหวัดอะ
เชียงรายเหรอทำไมเป็นทำไมตอบเชียงรายกัน
อะไรนะฮะ ฮะ คนส่วนใหญ่ตอบอะไร เชียงราย อ่า
เอาแล้วมีการ
อ๋อ อ๋อเขาบอก
ถกเถียงกันเกิด
รู้มีแต่
เมือง
ขึ้น
เขาเอาที่ขึ้นชื่อไง
รอง
มันมีมันมีบางที่ก็เป็นยอมยอม
เป็นหย่อมหย่อม
เขาแบบขึ้น
แต่หย่อมบางหย่อมก็อยู่
บางที่เขาปลูกเล็กน้อย
อ่
เอ
แต่อัน
า
อ
นี้คือขึ้นชื่อ
เออ
อ่าเราต้องทำความเข้าใจแบบนี้นะฮะ
โอเค
อ่า
เข้าใจแล้วเจ้าเลย
อ่า
ถ้าขึ้นชื่ออยู่หน้าบ้านคุณก็คืออยู่ที่จังหวัด
เจ้าเลย
อ่าเชียงใหม่
อ่า บ้านคุณอยู่เชียงใหม่ถูกต้อง อ่า คราวนี้ตอนนี้ สิบ ข้อผ่านพ้นไปแล้ว แคปหน้าจอของพวกคุณไว้ด้วย ตอนนี้เลยนะ แคปหน้าจอสกอร์ของพวกคุณไว้ก่อน
ค่ะ
เพราะว่าคนที่เป็น top หกเนี่ยต้องโชว์สกอร์ให้กับทีมงานของเราดู และเราจะขึ้นมาบนนี้
โอ้โห
เอาล่ะ
ขอชื่อ
ขอผล
เออ
บนนี้หน่อยครับผม
ที่
หุย
อะ ที่สามคุณ
เธอ
M M M M
อ่าสามท่านนี้นี่ได้ขึ้นแน่นอน
ท่านที่สองคุณพิมพ์นภานะคะ ท่านที่หนึ่ง
ดูซิว่าจะเป็นคุณวรนุชหรือเปล่า อ่า
โอ้
คุณ
เอา
ทิป
ทิพย์สามท่านนี้นะ cap capture หน้าจอไว้ก่อนนะคะ
ถูกหมดแต่ว่าอาจจะตอบช้าคะแนนตอนแรกก็เลย
เออก็
เมื่อกี้สามท่านนี้คือได้ขึ้นแน่นอนแต่ว่าสามอันดับต่อไปเนี่ยเดี๋ยวขอระบบสักครู่หนึ่ง
อ่า โอเค
ฉะนั้นเนี่ยทั้งสามท่านนี้เดี๋ยวเตรียมโชว์นะสกอร์ชื่อตัวเองให้เรียบร้อย เพราะว่าชื่อของคุณเนี่ยในระบบเนี่ยต้องเทียบกับบัตรประชาชนของคุณชื่อตรงกันนะ ไม่ใช่ชื่อสมชายนะครับ
เอา
บัตรประชาชนขึ้นมาสมปองเงี้ยไม่ได้ เข้าใจไหมอ่าฉะนั้นตอนนี้สามท่านนี้นี่ได้ขึ้นแน่นอนแล้ว เดี๋ยวอีกสามท่านรอสกอร์สักครู่ครับคุณแหม่ม
อ่าเดี๋ยวขออนุญาตทั้งสามท่าน
มาแล้วคุณแหม่มมาแล้วฮะตอนนี้
ให้รายงานตัวเลยไหมคะด้านข้างเวทีได้ไหมคะเนาะอ่าเดี๋ยวขออนุญาตนะคะเรียงไปเลยนะที่หนึ่งคือคุณทิพย์นะคะท่านที่สองคือคุณพิมพ์นภาท่านที่สามค่ะ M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  แล้วก็ท่านที่สี่รัสโตโต้เหรอคะอันที่ห้าคือ
ครับรัสโซโต้ พนานองครับผม
อ่าแล้วก็
แล้วก็คุณทิติมาครับผม
ค่ะ
แต่ว่าในหกคนนี้นะครับผม คุณทิพย์นี่คือ full score ตอบถูกสิบข้อเลย
เก่งมาก
สุดยอดเลย ควรทำงานกับกระทรวงนะครับ การท่องเที่ยวและกีฬาเป็นอย่างสูงนะครับคุณทิพย์โอเค ตอนนี้หกท่านนะครับ ติดต่อนะครับ ด้านขวามือนี้นะครับผมขวามือนะกับพี่ทีมงานของเราโชว์หน้าจอของคุณรวมถึงอะไรที่ที่ไอเดียมาว่าคุณเนี่ย
ค่ะ เชิญเลยค่ะ
ชื่อนั้นจริงๆนะครับผมให้ตรงกับระบบนะครับ
อ่า
ถ้าหนูตอบอะถูกสองข้อ
เดี๋ยวเราจะแบ่งเป็นทีม A กับ B ทีมละสามท่านนะคะเดี๋ยวขออนุญาตให้เดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะแบ่งทีมให้เลยเอ้ามาได้เลยค่ะเอาโทรศัพท์มือถือหน้าจอมาด้วยนะคะ
จากที่ตอบมาเนี่ย
ได้เลยมาคุณแหม่มกับคุณบาสมาหาผมตรงนี้ดีกว่าครับเรามาพูดคุยเรื่องอื่นกันดีกว่าเพราะว่าเมื่อกี้เกริ่นไปคร่าวๆแล้ว
ทั้งหกท่านเลย
ครับ
ว่าคุณบาสเนี่ยเป็นชาวจังหวัดอะไรนะครับผม
เชียงใหม่
คือเกิดที่นู่นเลย
เกิดที่นี่ครับ
เกิดที่เกิดที่นี่เกิดที่ไหนฮะ
เกิดที่กรุงเทพ
กรุงเทพแล้วแล้วไปโตที่เชียงใหม่
ใช่ครับ
อ่าตั้งแต่อายุเท่าไหร่เอ่ย
ตั้งแต่อายุ
อ่ะเมื่อกี้เมื่อกี้ว่าไงนะ
ฮะ
อ๋อที่นี่มันโนนเออถูกเราผิดเองเออที่นี่มันโนนโอเค
อ๋อ
เกิดเกิดที่กรุงเทพแล้วกัน
เกิดที่กรุงเทพแต่ว่าไปโตที่เชียงใหม่
ใช่ครับ
อ่าไปเรียนหนังสือที่นู่น
ใช่ครับ ตอนนั้นแปดเดือนก็คิดว่าอยากเรียนหนังสือก็เลยมาเรียนที่เชียงใหม่ครับก็ไปตอนแปดเดือนนะครับ
อ๋อ
พี่แหม่มพี่แหม่มเชิญคุยต่อ
เออโอเคเป็นคนเชียงใหม่
อ่าครับ
เชียงใหม่เจ้า
ก็ ถือว่าเป็นคนเชียงใหม่ครับผม
ค่ะอู้กับเมืองได้ก็เจ้าโอ้ยเสียงหวานด้วยอ่ะแบบลองทักทายแฟนๆให้หน่อยได้ไหมคะเป็นอู้กับเมืองค่ะ
อู้ได้จ้า ครับผม สวัสดีครับ ผมบาสหัสณัฐนะครับ เออบอกกีดใบเอ็กอย่างสักอย่าง เออ
อาจจะฟังไม่ออก
แปลว่าอะไรอ่ะ
อ่า
บอกว่าโอ๊ยไม่ส่งเสียงเลย
อ๋ออ่ะ
อ๋อบอกกี้บอกเอ็กบอกเอิร์กเหรอ
อ๋
เออ
อ๋อ
อเอาเอาเอาอีกได้ไหมอ่ะชอบชอบ
โอเค อีกเดี๋ยวรอบ ไม่ไม่รอบนี้ในโทรศัพท์ใช่ไหม Cinematic เข้ามาใกล้ๆหน้าเอาใหม่เอาใกล้ๆหน้าคุณบาสเดี๋ยวอู้อู้กำเมืองอีกรอบหนึ่งใช่ใช่ระบบ
ซูมเหรอ ซูมใช่ไหมอ่ะซูมมา
Cinematic ในมือถือ
โอเค
ใกล้หน้าคุณอ่ะพร้อมนะ
พร้อม
Take two อู้กำเมือง by บาส action
สวัสดีเจ้า ผมบาสหัสณัฐนะครับ ฟังเตอกะโอ้ยังอู้บ่จบ เอออ้าแล้วนะสวัสดีเจ้า บาสหัสณัฐนะครับ เป็น เป็นลูกใจแม่แม่ซิโคตรครับ
เออ
ครับผม
ไป
ลูกชายแม่แม่ซิกโค้ด
อื
ครับผม
อ่าอะไรอีกนะข้างหน้าไม่เป็นแม่เป็น
ม
จะเป็นอย่าง
อะไร อ้าว
เป็นอย่างก็
เป็นอะไรนะเป็นแฟนได้ก็ปากแดงๆจะไว้ใจได้กาละเจ้า
โค ฟังเนอ
เอออ่าเดี๋ยวได้ทะเบียนของเขตจังหวัดนนทบุรีนะครับมาจดทะเบียนได้เลยที่นี่นะครับผม เอาคุณแหม่มพูดถึงการท่องเที่ยวดีกว่าที่จังหวัดเชียงใหม่
อ่าใช่ค่ะที่จังหวัดเชียงใหม่มีอะไรที่เที่ยวบ้างคะ
โหมีก็มีวัดมีดอยสุเทพมีโอ้ยมีหลายอย่าง
อืม
มีอากาศที่ดีมาก
อืม โอ้แต่ถ้าสมมติว่าอยากจะแบบซื้อของฝากที่เป็นของดีของเด่นสักอย่างหนึ่งอ่ะให้แฟนคลับเนี่ยเราอยากจะซื้ออะไรเอ่ย
คือทุกคนอาจจะคิดว่าไส้อั่วแคบหมูอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับผมอยากให้ทุกคนไม่ได้ได้ชิมเมนูที่คิดว่าหาหาทานยาก แล้วก็อยากให้ลองกัน ก็คือ
พริก
ไม่ใช่น้ำพริกผมสิ พื้นเมืองพื้นเมือง นั่นก็คือน้ำพริกอีเก๋ครับ
อ๋อ
อร่อยมากน้ำพริกอีเก๋
อีเก๋
เออเคยแต่ว่ายังไม่เคยกิน
ครับงงกันทั้งหมดเลยครับตอนนี้
ไทยครับอีเก๋
จดจดไว้ครับน้ำพริกอีเก๋อร่อยมากบัสชอบมาก
ที่เชียงใหม่ใช่ไหม
อ๋อ
ครับผม
เป็นชื่อ
ต้องหาในตลาดเท่านั้น
ผลิตภัณฑ์เออเป็นชื่อแบรนด์เหรอคะ
ไม่ครับชื่อน้ำพริกอีเก๋เป็นชื่อน้ำพริกเลยครับ
เป็นชื่อน้ำพริก
ครับเหมือนน้ำพริกหนุ่มอะไรเงี้ยครับ ใช่แต่ว่าอันนี้เป็นน้ำพริก
อ๋อ คุณรู้จักไหม
อีเก๋
น้ำพริกแหม่มน้ำพริกท็อปอย่างเงี้ยใช่ไหมอารมณ์อย่างเงี้ยใช่ไหม
ไม่ใช
อยากเห็นหน้าอีเก๋นะจริงๆอร่อยมากครับน้ำ
่
เออ
พริกอีเก๋ search ดูได้เลยอร่อยมาก
อีเก๋ อีเก๋ดังแล้วตอนเนี้ย
ลำขนาด
จริงๆอ่ะ
เอาล่ะตอนนี้ top sixมาอยู่ข้างเวทีเรียบร้อยแล้วพร้อมที่จะเล่นเกมแล้วฉะนั้นตอนนี้ขอเสียงปรบมือต้อนรับ Six Lucky Winner come up on the stage เดี๋ยวคุณบาสยืน center เลยครับทีม A มาอยู่ฝั่งผมอ่า
เห็นแล้วอยากให้เขาถ่ายรูปหมู่กันก่อนเลยอะน่ารักดีนะ
เอาล่ะคราวนี้อยู่ที่เทศกาลเที่ยวเมืองต้องรองเมืองต้องรองอ่า
มาเป็นอ่ะ
ครับผม
คุณรู้สึกยังไงบ้างพูดกับแฟนๆต่อหน้าคุณหน่อยแล้วก็ฝากผลงานไปเลย
อ่าก็รู้สึกดีใจมากๆครับที่ได้เจอทุกคนวันนี้แล้วก็มาอยู่ที่งานเมืองต้องลองนะครับผมก็ผมเป็นคนชอบเมืองรองอยู่แล้ว เพราะว่าจริงๆแล้วมีอยากแบบจัดทริปทำบุญอะไรอย่างนี้เลยนะครับ
อืม
ก็ถ้ามีเวลาก็อาจจะไปอยากไปด้วยกันหรือเปล่าครับ
หมายถึงว่าจากคุณทิพย์เมื่อกี้ไปทำบุญ
ไม่ตอนแรกจะจัดทริปตัวเองฮะแต่ถามเขาเฉยๆเผื่ออยากไปจะได้แบบชวนไป
อ๋อ ไป ไปไหมฮะ
อ่า
หมดนี้ไหวไหม สามคันรถ
อาจจะครับ
อาจจะยังนะ
<laughs> ก็ฝากผลงานแล้วกัน
ครับผม
ฝากผลงานก็ Forever You นะครับ Part ทู แล้วก็ โซโซลัมที Be My Player ทู แล้วก็ฝากวง D City ด้วยครับ
โอ้ย
ผลงานมากมายนะอย่าลืมติดตามคุณบาสด้วยแต่ว่าก่อนที่เราจะจากลากันจริงๆนะครับผมอยากฟังเพลงเพิ่มเติมไหมสักกี่เพลงดีห้าสิบ
อ่า
อ่าคุณต้องไปเคลียร์กับซิกโค้ดเองนะเรื่องนี้เอาล่ะผมไม่เสียเวลาดีกว่านะครับผมผมขอเชิญทุกท่านชมคุณบาสร้องเพลงต่อเลย
เพลงนี้ร้องกันเป็นนะช่วยหน่อยได้ไหมครับ เพลงใหม่ล่าสุดนะครับผม ท่อนแรกมาร้องยังไงนะ
เธอคิดเหมือนกันหรือเปล่า มันเหมือนมีแรงดึงดูดให้เราได้พบกัน ถึงแม้ว่าเราต้องห่าง ไม่รู้ว่าเพราะอะไรที่คอยนำทางให้เรา
ใกล้กัน
ได้มีเธอดูแลไม่เคยห่าง
ข้างกัน
มีแต่เธอคนนี้ก็อุ่นใจ และได้รู้ว่าเธอนั้นปลอดภัย เท่านี้มันก็เพียงพอ เป็นเพราะโลกมันกลมใช่หรือเปล่า มันเป็นโชคชะตาใช่ไหม ที่พาเธอเดินกลับมาหา สบตา มันเลยกลายเป็นชะตาเธอ เป็นเพราะเธอคนเดียวใช่หรือเปล่า เพราะว่ารักนำทางใช่ไหม คล้ายๆมีแรงดึงดูดให้เธอกับฉันต้องใกล้กัน ต้องเดินอยู่เคียงข้างกันตลอดไป ขอรักเธอได้หรือเปล่า ขอแค่เพียงคอยเฝ้ามองไม่ต้องการอะไร สิ่งไหนที่เธอต้องการ ไม่ว่าจะยากแค่ไหนฉันให้ได้ทุกอย่าง แค่ได้ใกล้กัน
ได้มีเธอมีและ
และเคียงข้างกัน
มีแค่
และแค่ได้มอง
รู้ว่าเธอนั้นปลอดภัย
เก่งมาก
เท่านี้มันก็เพียงพอ เป็นเพราะโลกมันกลมใช่หรือเปล่า มันเป็นโชคชะตาใช่ไหม ที่พาเธอเดินกลับมาหา สบตา มันเลยกลายเป็นชะตาเธอ เป็นเพราะเธอคนเดียวใช่หรือเปล่า เพราะว่ารักนำทางใช่ไหม คล้ายๆมีแรงดึงดูดให้เธอกับฉันต้องใกล้กัน ต้องเดินอยู่เคียงข้างกันตลอดไป ขอบคุณที่มาหาวันนี้นะครับผม ดีใจมากๆที่ได้เจอทุกคนนะครับ อ่ะท่อนนี้ช่วยกันหน่อยครับ โลกอาจหมุนโคจรให้เราได้เจอ แต่ที่ฉันรักเธอคือความตั้งใจ
ขอให้ฉันดูแลเธอ
แค่มีเธอก็อุ่นใจ ไม่ว่าเพราะโชคชะตาหรือความบังเอิญฉันตั้งใจจะรัก โลกอาจหมุนโคจรให้เราได้เจอ แต่ที่ฉันรักเธอคือความตั้งใจแค่ขอให้ฉันดูแลเธอ แค่มีเธอก็อุ่น ใจไม่ว่าเพราะโชคชะตาหรือความบังเอิญฉันตั้งใจจะรัก เป็นเพราะโลกมันกลมใช่หรือเปล่า มันเป็นโชคชะตาใช่ไหม ที่พาเธอเดินกลับมา สบตา มันไม่เกินที่จะต้านทาน เป็นเพราะเธอคนเดียวใช่หรือเปล่า เพราะว่ารักนำทางใช่ไหม คล้ายๆที่แรงดึงดูดให้เธอกับฉันต้องใกล้กัน ต้องเดินเคียงข้างกันตลอดไป ขอบคุณครับ
บาสหัสณัฐ
ยังไม่ให้บาสไปไหน เพราะว่าทุกคนอยากจะถ่ายรูปกับบาสอยากถ่ายรูปกับบาสไหมคะ เอาล่ะ